โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดหนึ่งที่ผมไปหาเจอมา คุณดูบรรยากาศสิคุณก็น่าจะรู้นะเป็นโหมดแนวอะไรอ่ะ <laughs> อยากหาโหมดอะไรที่กระชุ่มกระชวยหัวใจสักนิดหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้หัวใจเต้นช้าลง เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูหัวใจเต้นวายตายห่าเลย <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรพูดหรอกรู้สึกอยากจะเล่นแค่นั้นเอง <laughs> โอ้ผมไม่รู้นะว่าโหมดนี้ผมเคยเล่นไปหรือยังอ่ะ โอเคปะ ไปเข้าไปด้วยเข้าด้วยขอด้วยขอด้วยขอด้วยกูไม่อยากเล่นคนเดียวกูกลัวกูกลัวกูพูดตามตรงแล้วกูกลัวกูขอไปด้วย <laughs> ไปกันท่าคนจะเหลือสักกี่คนกันวะ โอ้แมปแนวหากุญแจนี่เอง <laughs> กูว่ามันไม่ได้แค่หากุญแจ แมปบรรยากาศอย่างนี้มันไม่น่าใช่แค่หากุญแจ อ๋อสัญลักษณ์นี้แปลว่าปลอดภัยแปลว่ามันต้องมีอะไรวิ่งไล่ เสียงอะไรอ่ะ สัตว์ <laughs> ตัวอะไรตัวอะไร กูขอเห็นได้เลยว่าตัวอะไรวะ ใครมันตอกแตกแตกแตกอะไรอยู่วะ อ๋อมันไม่ได้มามันคือชั้นสอง เสียงมึงนี่คุ้นๆนะ กลัวหรือว่าเขาแค่เกมผี เก็บวิญญาณเก็บวิญญาณ อ๋อนี่คือสกุลเงินหรืออะไรเนี่ย อะไร อะไร มึงอย่าแหกปากสิ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้โอ้โหควย เสียงเกม ไอ้เหี้ย เพื่อนมึงไม่คิดจะเดินออกจากตรงนั้นเลยเหรอ พี่ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าวะไอ้เหี้ยแล้วกูมาใจกล้าบ้าอะไรของกูอยู่เนี่ย มึงไม่คิดจะออกเดินนะโอ้โหไอ้สัสเจริญละ กูท้อเลย กูเห็นมึงยืนอย่างนี้ที่กูท้อใจเลยวะ ไอ้ โอ้โห โอ้ย มันยืนมันเสียงอยู่บนหัวนี่แหละ คืออะไรวะ แม่งออก แม่งออก คือมันออก โอ้ย เหลือมึงกับกูเนี่ยอะมึงจะออกไหมมึงออกกูออก กูมาเล่นที่อะไรเนี่ย กูไม่เคยชนะเลยไอ้โหมดแบบเนี้ย ไปไปไป ไป คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ โคตรสั้นนะผมบอกเลยคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่โคตรสั้น ไปไหนอะ ไอ้สัตว์ไม่มีกล่องแอบ เดี๋ยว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  ไอ้ขึ้นมาแล้วออกไม่ได้ด้วย เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อน โอ้ยอย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน กูขอทิ้งก่อน เพื่อนเพื่อนไปไป เหลือกูคนเดียวมึงมาแดกกูจบไป มึงอยู่ไหน มึงมาแดกกูจบไป ไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนไปไปกูถอดหูฟังเลยกูถอดหูฟังกูถอดหูฟังวิ่งหาไอ้สัตว์อยู่ไหนมาแดกกูให้จบไป ไอ้เอ้ย โอ้ย มาแดกกูให้จบไป อยู่ไหน ไอ้เหี้ยไม่ได้ใส่หูฟังก็ไม่ได้ยินเสียงแม่งอีก เอ้ยเอ้ย มาแดกกูให้จบไปกูถอดหูฟังกันแล้วตอนเนี้ย โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงมาแดกกูให้จบไป เสร็จเอ้ยกูไม่ได้ใส่หูฟังแล้วเนี่ยกูตอนนี้กูถอดหูฟังเลยเนี่ยอยู่ไหน ไอสัตว์ทางตันอีก แม่งเอ้ย ขอฟังเสียงก่อนมันอยู่ตรงไหนวะ กูว่าไอสัตว์เอ้ยหาเกมอะไรที่กระชุ่มหัวใจไหมล่ะ สัตว์ทางตันอีก มามึงอยู่ไหน มึงแดกให้กูจบๆไปดิ มา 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 มาสิ เข้ามา มาแดกกูให้จบๆไป ไอ้เหี้ย แปลกเอ้ย เข้ามา5เหลือ2ไอ้หัวควย อยู่ไหน มึงอยู่ไหน แม่งอยู่ไหนวะ เออมา แดกกูจบๆมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์กูกลัวไอ้สัตว์มาดิ ไอ้เหี้ย ขนาดกูถอดหูฟังกูยังกลัวเลย โอเค พวกคุณก็น่าจะเห็นสภาพแล้วนะว่าเป็นยังไง ไอ้เหี้ยเข้ามา5เหลืออยู่2ไม่กล้าเดินนี่ถอดหูฟังเดินแล้วอะ โอเคโอเคท่านผู้ชมถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้โคตรน่ากลัวเลย โอเคโอเคบาย